สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับบ่าวป้อมมีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับที่หลายๆท่านนะครับกำลังได้ยินและเคยฟังกันอยู่เป็นเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณนะครับหากพูดถึงท้าวเวสสุวรรณ แล้วเชื่อว่านะครับหลายๆท่านนะครับน่าจะเติบโตมาพร้อมกับความทรงจำที่เกี่ยวกับ ทุกท่านในวัยเด็ก เนื่องจากในสมัยโบราณนะครับคนไทยนิยมนำผ้ายันนะครับรูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กนะครับเพื่อป้องกันวิญญาณร้ายเนื่องจากทั้งสมัยโบราณนะครับ เขาบอกว่า ป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มารังควานเด็ก ซึ่งในยักษ์รูปนั้นก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง วันนี้นะครับบ่าวป้อมก็มี ตำนานความเชื่อเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับพร้อมกับเคล็ดลับบูชา ให้ชีวิตปังมาฝากกัน ในเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งอสูรรวมถึงพูด นะครับผีปีศาจเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ปกป้องดูแลโลกมนุษย์และก็ทรงประทับทางด้านทิศเหนือ ตามตำนานทางพระพุทธศาสนานะครับเชื่อกันว่า ในอดีตชาติของท่านนะครับเคยเป็นพราหมณ์ใจบุญท่านเปิดโรงทานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวยและมักบริจาคเงินทองให้กับผู้ยากไร้ด้วยบุญกุศลที่ท่านบำเพ็ญมา พระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรความเป็นอมตะแก่ท่าน เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพีและเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ดังนั้นจึงทำให้ผู้คนนะครับนิยมกราบไหว้ท่าน และยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เชื่อกันว่าท่านเคยเป็นกษัตริย์ของกรุงนะครับ ราชพฤกษ์หรือนามว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระสหายของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบันและได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าเข้าประทับ จึงเป็นอนุสงส์นะครับให้ได้ วิมานอันสวยงามรวมถึงทรัพย์สมบัติมากมายในขณะที่บางตำราก็บอกกันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ อย่างไรก็ตามนะครับใคร จะเชื่อตำนานไหนนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งสำคัญคือผู้คนให้ความเคารพศรัทธาและนับถือเป็นจำนวนมากเนื่องจากความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั่นเองดังนั้นในปัจจุบันนะครับเราจึงมักเห็นผู้คนนิยมกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ รวมถึงพกรูปของท่านติดตัวไว้เพื่อกราบไหว้บูชาหรือขอพรกันด้วยทั้งนี้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และจะช่วยให้รอดพ้นจากพยานอันตรายนั่นเอง สำหรับเคล็ดลับในการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อความสำเร็จสมหวังนะครับแนะนำให้จุดธูปเก้าดอกถวายดอกกุหลาบเก้าดอกก่อนสวดให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงพระคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายและพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับอย่างย่อนะครับอันดับแรกคือตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วต่อด้วยอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมะ หาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวจพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ครับนี่เป็นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับที่หลายๆท่านนะครับคุ้นหูกันดีถ้าไม่คุ้นหูก็ท่องตามบ่าวป้อมแบบเมื่อกี้ได้ นอกจากท้าวเวสสุวรรณนะครับจะช่วยปัดเป่า วิญญาณร้ายสิ่งชั่วร้ายรวมถึงสิ่งอัปมงคลแล้วนะครับท่านยังช่วยบันดาลโชคลาภดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมามีอำนาจวาสนาได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเจริญในลาภยศและนำพาสิ่งดีๆมาต่อมาสู่นะครับตัวผู้บูชาด้วย หากสวดบูชาเป็นประจำแล้วชีวิตจะเจริญก้าวหน้าพบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภไม่ขาดมือ แต่สิ่งสำคัญนะครับคือการคิดดีทำดีนะครับอยู่ในศีลในธรรมไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นและหมั่นรักษาศีลนะครับรับรองว่าชีวิตของทุกท่านจะรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าสวดมนต์เสร็จนะครับผิดศีลห้านี่ก็จบแล้วครับ บอกเลยว่าความดีย่อมช่วยกับคนที่ทำดี นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับบ่าวป้อมก็มีครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นปลดหนี้รับทรัพย์นะครับของหลวงปู่สูนย์จันทวโนวัดป่าอิสระธรรมตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเป็นพระเกจินะครับเป็นพระปฏิบัตินะครับขึ้นชื่อว่าอยู่ในวัดป่าอยู่แล้ว สำหรับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นปลดหนี้รับทรัพย์นะครับบ่าวป้อมมีทุกเนื้อนะครับสนใจ ทักหาบ่าวป้อมได้นะครับใน ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้ <coughs> บ่าวป้อม มีพร้อมให้ส่งนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ บอกเลยว่าสายวัดป่านะครับพระปฏิบัติ พุทธคุณสุดๆแล้วปลุกเสกนะครับเก้าเกจิอาจารย์นะครับไม่ธรรมดามากนะครับในส่วนของการปลุกเสกซึ่งเก้าเกจิอาจารย์นี้นะครับหลายๆท่าน อาจจะได้ดูนะครับบ่าวป้อมคลิปก่อนหน้านี้ที่บ่าวป้อมทำไปแล้วโดยมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับที่ผ่านมา ซึ่งหลายๆท่านที่ได้ชม YouTube กับบ่าวป้อมก็ได้มาร่วมงานในพิธีพุทธาภิเษกครั้งนั้นด้วย ขอบอกนะครับว่าคนเยอะมากนะครับแล้วมวลสารนะครับ แค่เนื้อชนวนมวลสารนี่ครับก็สุดๆแล้วนะครับ นะครับ แผ่นชนวนนะครับจากหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโมนะครับ จาก พระครูวิสิตชัยคุณนะครับหลวงพ่อเกาะอาภาโรนะครับ จากพระครูอุทัยบวรกิจหลวงปู่ตีปวโร หลวงพ่อสุพจน์จันทุปโม นะครับหลวงพ่อรามปรักกโมหลวงพ่อชู เตธรรมโมนะครับครูบากิษณะสุเมโท หลวงพ่อสุริยันนะครับสารคามนะครับอันนี้ดังมากนะครับพระอาจารย์เสียนะครับ วัดตะเคียนทองโอ้นี่สุดยอดนะครับอันนี้คือแค่ชนวนบางส่วน นะครับ แล้วเชื่อไหมครับในวันที่ปลุกเสกในวันที่สิบสามนั้นนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาร่วมเป็น ประธานทางฝ่ายฆราวาสด้วยนะครับแล้ว เกจิเก้าเกจิดังที่เขามาร่วมปลุกเสกนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา นะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะคุ้น คุ้นนะครับชื่อเกจิดังที่มาร่วมปลุกเสกในวันที่สิบสามมีนาคมเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวบ่าวจ้อมบ่าวป้อมนะครับจะ แจ้งให้ทราบอีกทีว่ามีพระเกจิรูปไหนบ้างนะครับ พระเกจินะครับที่เข้าร่วมปลุกเสกในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับก็มีหลวงปู่สูนย์จันทวโนนะครับวัดป่าอิสระธรรมนะครับหลวงปู่เหินนะครับบุญยักษ์เขตโตนะครับอูนี่ก็สุดยอดนะครับไม่ธรรมดาหลายๆท่านรู้จักหลวงปู่เหินกันอย่างดีอยู่แล้วนะครับแล้ว โอ้ท่านก็ดังนะครับท่านก็เป็น ลูกศิษย์หลายหานะครับหลายท่านบอกว่าพระสายช่างนะครับพระพระสายป่านะครับพระสายปฏิบัตินะครับเป็นพระนักสร้างอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ด้วยบารมีของท่านนะครับสุดๆนะครับมาก แล้วหลายๆท่านนะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เหินอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ถือว่า หลายๆท่านนะครับทั่วประเทศรู้จักเป็นอย่างดีนะครับในส่วนของหลวงปู่เหินนะครับ อ่านะครับพระเกจินะครับลำดับถัดไปก็เป็นหลวงปู่เจนะครับกตะปุญโญนะครับจาก วัดป่าวิเวศธรรมนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ พระครูปุณณสารธรรมนะครับเจ้าคณะอำเภออากาศอำนวยนะครับวัดป่าสุภาราม พระอาจารย์ชาตินะครับ ประภัสโลนะครับวัด นะครับชื่อดังเหมือนกันนะครับในสกลนครนะครับใครบ้างไม่รู้จักพระอาจารย์ ชาตรีนะครับอ๋อ แล้วก็ ออกพระอาจารย์ชาตรีนะครับประภัสโรนะครับแล้วก็พระอธิการวีรพลติดปัญโยนะครับหรือพระอาจารย์เองนะครับส่วนพระอาจารย์เองนี่ครับบ่าวป้อมก็อยู่ในพื้นที่นะครับทราบอยู่แล้วว่าท่านนะครับเป็นลูกศิษย์ นะครับที่สายที่สืบทอดนะครับจากหลวงปู่ผ่านปัญญาธิโปนะครับบ้านเสื่อมนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้บ้านบ่าวป้อมหลายๆท่านก็คงจะรู้สรรพคุณนะครับของหลวงปู่ผ่านเป็นดีครับว่าเช่นผ่านผ่านตลอดนะครับสอบข้าราชการสอบหลายๆอย่างนะครับก็ผ่านตลอด อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นหลวงพ่อจำเริญนะครับเขมาพีระโตนะครับอยู่ที่วัดป่าภูเขานะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ และพระครูสมุอนุชาวีรสาโทนะครับหรือพระอาจารย์เสียแห่งวัดวังตะเคียนทองนะครับจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งบ่าวป้อมก็ได้มีโอกาสนะครับได้ คุยกับพระอาจารย์เสียนะครับเรื่องของพระยันท้าวเวสที่พระอาจารย์เสียนะครับผูกยันขึ้นมาใหม่นะครับย้อนไปดูในคลิป ที่ผ่านมาของบ่าวป้อมได้นะครับ แล้วก็อีกท่านนะครับพระครูปลัดสหชาตินะครับที่ปะธรรมโมนะครับวัดป่าหนองเอียนจังหวัดสกลนครนะครับสุดยอดเก้าเกจินะครับที่มาร่วมปลุกเสกนะครับถือว่าเป็นพิธีใหญ่มากๆนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่สูนนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นปลดหนี้รับทรัพย์นะครับทักหาบ่าวป้อมได้นะครับ มีตั้งแต่พระผง นะครับที่เป็นรูปทรงนะครับเหรียญจำปีนะครับแล้วก็เหรียญก็มีแล้วก็วัตถุมงคลอื่นนะครับเช่นตะกรุดผ้ายันนะครับก็ทักหาบ่าวป้อมได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอบารมีปู่เวทนะครับให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆตลอดไปพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ